ทุกคนตอนนี้เรา ทำดอกมะลิได้แค่90ดอกเองเนี่ยจะไปส่งครูแล้วไม่ถึง100ไม่รู้ว่าครูจะสอนร้อยมาลัยให้หรือเปล่า ไปเรียนกันเลยครูนัดไว้ 8:30 8:31แล้วครับไปเร็วๆรีบ ปิดประตูกันนะ อุ้ย ไปเลย90ดอก ร้อยมาลัยได้แค่90ดอกเองไม่รู้ครูจะ สอนทำดอกมะลิได้แค่90ดอกเองไม่รู้ว่าครูจะสอน ร้อยมาลัยให้หรือเปล่า นัดครูนัดไว้ 8:30นี่คืออุปกรณ์ในการทำ มะลิดอกมะลินะจ๊ะ เมื่อคืนนี้เข็มก็หาย ดีเพื่อนหาให้เจอ จ้าเอ๋หวัดดีทุกคน อะไร ได้90ดอกเองค่ะอีก10ดอก
โอ้ ไหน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 
เอาไปไหมของเบน
ไหนถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาไปนั่งทำอีก 10 ดอกนั่งไปเลย
ได้ 90 ดอกเองครูนัดไว้ 8:30นะ
ไหนค่ะหันหน้ามา
นี่ ถ่าย TikTok ด้วยเลย
เบนได้ 50 ดอก ของพี่ได้50 ดอก
เพิ่งมาทำเมื่อเช้า20ดอกอะ
โอ้
เดี๋ยวก็ไปถึงแล้วก็ทำต่อ10 ดอกได้อยู่แล้ว
เมื่อคืนมันง่วงนอนทำไม่ไหว <laughs> เลยหลับ
นี่คือวันเดียวเองเหรอคะคือ
คนเดียวคืน
โอ้ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอ
ชอบที่ว่าจะได้400บาทอะ
้ 400 บาทต้องทำกี่ดอก
พันดอก
1,000 ดอก
1,000 ดอกได้400โอ
ใช่ชอบตรง้นี้เลย
เออชอบเลยใช่ไหม
นี่แค่มือใหม่นะ
โอเค นี่มือใหม่วันเดียวเองอะเนี่ย
ถูกต้อง
ว้าวสุดยอด
ว้าว
เบนได้50 ดอกก็พอแล้ว
นี่หัวหน้าที่อะไรนะที่พาครูมาสอนทำ
อ่า
ดอกมะลินะจ๊ะเพื่อร้อยมาลัยนี่คนนำมาเลย
ไป
สวัสดีค่
มัวแต่พูดไป
นำครูมา
ะ
รีบทำให้ครบ10 10 ดอกไปแล้วก็ได้100
ไป
ใช่แล้วกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยไปเรียน หิว
นี่ขายไอ้นี่เสร็จนี่ก็ออกมาที่ร้านมาทำที่ร้านตัวเองก็ได้เนี่ย ไม่ต้องไปไหน
วันนี้เขาสอน100ถ้าพี่ได้100ดอกอ่ะนี่ไม่ได้แค่90เอง
โอ้ย พี่เคยเป็นแม่ค้าร้อยพวงมาลัยพี่เครียดแหละ
แม่เคยเป็นแม่ค้าร้อยเคยรับจ้างร้อย
เออนั่นแหละ ร้อยเป็นแล้วอ่ะ
แต่นี้มันของปลอมมันแข็งนะเว้ยมันไม่ได้นิ่มเหมือนของจริงนะ ก้านมันต้องแข็งแน่ๆเลย ครูไปยังวะ พี่เบนเห็นครูไปยัง ครูไปยัง ครูไปแล้วเหรอ
พรุ่งนี้หยุดวันหนึ่งนะ เขาไม่ขายวันจันทร์อ่ะ
อ๋อ